มีการออมเกิดขึ้น แล้วเกิดปัญหานะเกิดปัญหาทางสมาคมได้ส่งนะฮะ ทีมงานมาตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรากฏดังนี้ครับ วันนี้ที่มาเนี่ยเนื่องจากว่ามีผู้ร้องนะฮะ ชื่อคุณสมหมาย โทษนะฮะเอ่ยนามโยอาศรี ไปร้องว่าการกระทำของหน่วยงานของรัฐ และก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยปรากฏตามหนังสือเนี่ย และทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน คือทางสำนักงานนะผู้ตรวจการแผ่นดินมารับฟังข้อร้องเรียน ให้เราเนี่ยเป็นทางฝ่ายคณะกรรมการ ธนาคารหมู่บ้าน 10 สาขา วันนี้จะเอาหนังสือ รายละเอียดทั้งหมดนำเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าการรับฟังความข้างเดียวไม่ได้ต้องฟังสองด้าน วันนี้ผมได้รับข้อมูลจากธนาคาร ของอำเภอนครไทย 10 สาขา มี2 สาขาไม่มีปัญหานะครับ มีความเป็นมายาวนานจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเฉพาะ สาขา บ้านน้ำทวนนะฮะ บ้านน้ำทวนนี้มีความเป็นมาตั้งแต่ปี 2540 มีการจัดตั้งมีสมาชิก นะเริ่ม จาก คณะกรรมการ ปัจจุบันบ้านน้ำทวนมีสมาชิกทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 3,000 กว่าคน 3,000 กว่าคนนะฮะ น้ำทวนนะครับ เริ่มเลยว่ามีใบสมาชิกสมัครเนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นะฮะนโยบายของธนาคารหมู่บ้านนี้คือให้ออมเงิน ออมเงินเสร็จแล้วให้นำเงินออมเนี่ยไปปล่อยกู้ให้สมาชิก ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 15% ตามกฎหมายกำหนด นะตั้งแต่ปี 2540 เนี่ยมีการปล่อยกู้ เก็บดอกเบี้ยได้ เก็บเงินต้นได้ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างบุคลากรอันทรงคุณค่าจบ กฎหมายเป็นทนาย เยอะแยะนะฮะเพราะเงินธนาคารหมู่บ้าน เขาทำกันมาเรื่อยมานะฮะ ด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดของกรรมการหรือยังไงไม่ทราบ หลังจากที่ปล่อยกู้ไปแล้วสมาชิกเยอะขึ้นมีสมาชิกบางคนเนี่ยไม่มีวินัยทางการเงิน ประการแรกนะครับ ไม่ส่งต้นไม่ส่งดอก ทำให้ผลประกอบการเนี่ยนะฮะ คือ ไม่ งบดุลขาดทุนน่ะ คือให้เงินฝากเนี่ย 10% นำไปปล่อยกู้ 15% มีกำไรอยู่5 บาท 5 บาทนี้ก็จ่ายค่า ดำเนินงานของกรรมการจ่ายค่าคืนให้กับสมาชิกเป็นเงินปันผล ปันผลมันจ่าย 10% ทุกปี ถ้าหากตรวจสอบนะฮะจะรู้ว่าตั้งแต่ปี 2555 เนี่ย เก็บเงินต้นในดอกเบี้ยไม่ได้ ก็มีการนำเงินต้นก็คือเงินเดือนหุ้นของสมาชิก 3,000 กว่าคนเนี่ย เอามาจ่ายเป็นผลตอบแทน ทุกปีทุกปีเก็บดอกเบี้ยเงินต้นไม่ได้มันก็ทำให้เงินต้นลดลง ปัจจุบันนะครับสมาชิกทั้งหมด 1,000 3,000 กว่าคนเนี่ย ยังมีหนี้คงค้างธนาคารอยู่120 ล้าน เงินต้นบอกดอกเบี้ยนะครับ ก็ไม่สามารถนำเงินตรงนี้ไปชำระได้เนื่องจากว่าปี 2564 นั้นเกิดความขัดแย้งในพื้นที่ตำบลนาบัว มีการแข่งขัน นักการเมืองท้องถิ่นคือลงสมัครนายกอบตแข่งกัน มีฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปยุยงส่งเสริมนะฮะอันนี้เขาข้อมูลมานะครับให้ถอนเงินจากธนาคารเนี่ย จำนวนมาก เมื่อถอนเงินออกไปแล้วเนี่ยธนาคารก็มีเงินคงเหลือที่จะนำไปปล่อยกู้ ก็ทำให้เกิดชะงักตั้งปี 64 เป็นต้นมา 64 65 และปันผลได้ล่าสุดถึงปี 65 คือปันผลเพียงแค่ 5% ก็ถามว่า รายละเอียดทั้งหมดมีอยู่นี่ แล้วเงินหายไปไหนถึงคืนไม่ได้ ก็เพราะว่ามันเป็นทฤษฎีงูกินหาง กินหางหมายความ เอาเงินเรือนหุ้นเนี่ยไปจ่ายปันผลให้กับสมาชิก ทุกปีทุกปี เก็บ เงินดอกเบี้ยและเงินต้นที่ปล่อยไปกู้ไปอ่ะไม่ได้ ค้างสะสมนะครับปัจจุบันมีเงินค้างสะสมทั้งหมดเนี่ย120 ล้าน 120 ล้านบาทถ้าวันนี้สมาชิก เอาเงิน120 ล้านบาทมาคืนนะครับ มันก็ทำให้ธนาคารเนี่ยเดินหน้าไปได้ เก็บไม่ได้ เนื่องจากว่ามีการเมืองแทรก คือการเมืองเนี่ย ไประดมเลยให้ชาวบ้านว่าไม่ให้ใช้หนี้ นะเรามีหลักฐานที่จะนำเสนอกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะ ก็ยังมีรายละเอียด นะฮะ ทั้งคนที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ กล่าวหาว่ายักยอกกล่าวหาว่าโกง การโกงเนี่ยมันต้องแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดซึ่งข้อเท็จจริงให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน วันนี้ ตั้งแต่ปี 2540 ถึงปี 2565 สมาชิกได้ปันผลทุกปีครับ มีไปตั้งแต่ 001 นะฮะ คนนี้นายอุดม 001 ฝากเท่าไหร่ นะครับ 11,000 และ สาขาน้ำทวนมีคนฝากเนี่ย8 ล้านนะสูงสุด อย่างคุณโทษทีนะเอ่ยนามนะครับ อย่างคุณ สมหมาย โยอาศรีเนี่ย เป็นสมาชิกอันดับที่798 เอาเงินมาฝากนะครับมีสมุดคู่ฝากถูกต้อง และก็มีการกู้เงินก็มีคืนด้วย เราปันผลให้ล่าสุดนะฮะปี 65 ใช่ไหม คือตามรายละเอียดเนี่ยในงานปันผลเนี่ยตั้งแต่ฝากมาเนี่ยได้รับเงินปันผลไม่น้อยกว่า 340,000 บาท นะฮะแต่วันนี้ เป็นผู้ร้อง ไปแจ้งความดำเนินคดีกับธนาคารว่าธนาคารเนี่ยโกง ถ้าโกงจะปันผลทำไมครับ ที่คืนเงินต้นไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะสมาชิก ทุกปีเนี่ยมันจะมีการประชุมใหญ่ วิสามัญ พี่น้องครับ ประชุมใหญ่วิสามัญ นับแต่ปี 40 ถึงปี 53 นับแต่ปี 2553 ถึง 64 ทุกปีเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่วิสามัญและขอความเห็นสมาชิกว่าปีนี้จะปันผลอัตราเท่าไหร่ ทุกปีนะครับ สมาชิกยกมือ 10% ในปีนั้นน่ะเก็บดอกเบี้ยไม่ได้ ไม่มีกำไร กรรมการเนี่ย15 คนก็จำใจเพราะเป็นมติของสมาชิก ก็ไปเอาเงินเรือนหุ้นของสมาชิกมาปันผลให้กับสมาชิก มันเลยทำให้ทุนเนี่ยลดไปลดไปลดไป เกิดภาวะเศรษฐกิจไปทั่วโลก ปี 2562 63 64 ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ บางคนนะครับ เป็นอดีตนะ เป็นพ่ออดีตนักการเมืองท้องถิ่นที่นี่ยืมไป600,000 700,000ก็ไม่จ่าย มีหลักฐานครับมีการฟ้องการร้อง และประการสำคัญคือปี 64เนี่ยมันเกิดการแข่งขันในตำบลนาบัว คู่แข่งเนี่ยไปไล่บอกให้สมาชิกเนี่ยถอนหุ้นทั้งหมด เมื่อถอนหุ้น เงินที่จะนำไปปล่อยกู้มันไม่มี เก็บเงินไม่ได้120 ล้าน มันก็ หมดครับทุกวันนี้นะครับใครบอกว่าธนาคารโกงแบบไหนครับขอไม่ได้ใช่ไหม และตั้งแต่ปี 40 ถึงปี 65 เนี่ย มีการจ่ายเงินปันผลทุกปีเนี่ยโกงไหมฮะ คราวนี้ถ้าตามหลักกฎหมายนะครับผมจบกฎหมาย เป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองหลายพรรค ถ้าหากบอกกรรมการยักยอก ก็หมายความว่ายักยอกเงิน เรียนหุ้นสมาชิกไปปันผลให้กับสมาชิกสมาชิกรับไปก็รับของโจรสิครับ357สิ ถูกไหมฮะ มันคือทฤษฎีงูกินหางครับณวันนี้ถ้าหากว่าสมาชิกที่เป็นหนี้อยู่120 ล้านเนี่ยเอาเงินมาคืนครับ เงินของธนาคารน้ำทวนเนี่ย จะมีเงินทันที120 ล้านเลย ไปบอกนะครับสมาชิกมีครับ ถ้าหากว่าเป็นการทวงหนี้มันจะผิดพรบทวงหนี้ ไปบอกอดีตสจนะครับเมื่อคืนด้วยพ่อเขาอะเมื่อคืนครับ นะฮะมีทุกอย่างหมดข้อมูลณวันนี้คือไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยเดือดร้อนทะเลาะกัน คือผมคุยกับทางผู้ตรวจการแล้วว่าจะแก้ปัญหาอย่างไง กราบวิงวอนนะฮะสมาชิกอยู่ในธนาคารเนี่ย ที่เป็นหนี้อยู่120 ล้านเนี่ยกรุณาเอามาชำระด้วย และตำบลอะไรนะ หมู่บ้านอะไรเนินหงทองใช่ไหม โคกนนทองเนี่ยนะ มันมีสมาชิกคนหนึ่งไปฝากไว้1,500 1,500นะครับแต่ยืมเงินกองทุนเนี่ยยืมเงินธนาคารไป 20,000 ไปแจ้งความจับธนาคาร มีนะครับ และมีหลายเคส เรื่องนี้มันต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะครับเรามีข้อมูลหลักฐานทั้งหมด วันนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าไปแจ้งความแล้วต้องชนะคดีก็ต้องสู้ไปตามเรื่องของอายุความเรื่องเนื้อความคดีอาญา แต่ที่มาวันนี้จะมอบเอกสารทั้งหมด10 สาขาให้กับผู้ตรวจการแผ่นดิน นะฮะ และจะมอบให้ผู้ร้องด้วย เป็นไฟล์เลยครับเช็คได้เลย และสมาชิกบ้านน้ำทวนนะฮะ ตรวจสอบได้ด้วย แต่ละคนเนี่ยรับแต่ละเท่าไหร่บางคนแต่ปี64เนี่ย รับมาในปี40ถูกไหมฮะเงินปันผลน่ะ เข้าข้างอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายการเมืองถอนเลยฮะ ถอนเงินทั้งหมด ตั้งแต่ปี55ถึงปี64เนี่ยกรรมการผิดพลาดไปเอาเงินเรียนหุ้นมาปันผล เงินก็ตกไปอยู่กับคนที่ถอนไป มีหลักฐานครับ ไล่ถอนเดือนเดียวเนี่ยหลายสิบล้าน ปัญหามันเกิดครับณวันนี้ผมในฐานะที่ว่า เป็นที่ปรึกษาของสมาคมนะฮะสมาคมถูกต้องครับตรวจสอบได้ฮะแจ้งจับได้เลยฮะมันถูกต้องเราถูกต้องทุกอย่าง วันนี้เราจะมอบเอกสารทั้งหมดให้กับผู้ตรวจการแผ่นดิน คือไอ้คนที่ร้องก็ร้องไปนะครับแต่บอกชาวบ้านนะฮะ ว่าคุณเสียหายไหม ตั้งแต่ปี 40 ถึงปี 66 เนี่ย รับปันผลตลอด เบิกไม่ได้ เพราะอะไรครับ สมาชิกไม่มีวินัยทางการเงิน อาจจะถูกว่าจ้าง ยุยงส่งเสริมไม่ชำระหนี้ไง นี่คือเรื่องจริงนะครับ ก็ให้พี่น้องที่รับฟังนะเดี๋ยววันนี้จะมีการ ผมนะจำผมชื่อบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ เอาข้อมูลไฟล์ของกระแสก็ได้เราคุยหนุ่มได้ เรามีข้อมูลหมดฮะ ผมก็ออกของกระแสหลายครั้ง แต่วันนี้ที่มาพูดเนี่ยคืออยากให้พี่น้องเนี่ยรู้ด้วย และผู้กำกับนะฮะผมร้องผู้กำกับไปแล้วไปบอกชาวบ้านมาแจ้งความร้องทุกข์ ตรวจสอบหรือยัง เขาคือผู้เสียหายที่แท้จริงไหมเขาเบิกเงินไปได้ มันเป็นงบผิดสัญญาทางแพ่งไหมเขามีเจตนาโกงไหม แสดงข้อความมาเท็จหลอกลวงชาวบ้านไหม เต็มใจฝาก การเบิกจ่ายแต่ละงวดนะครับเขามีสมาชิก รับรองมีกรรมการยกมือเงินไปไหนถึงใครมีหมด และมีคดีที่แจ้งความเกี่ยวกับยักยอกเนี่ยไอการสั่งไม่ฟ้องก็มีนะครับยักยอกแบบไหนครับ ยักยอกไปให้ใครก็คือยักยอกไปให้สมาชิกทุกคนน่ะ และหลักฐานการรับเงินปันผลแต่ละปีมันมีหลักฐานนะครับ มีหมด มีใช่ไหมลูกมีไหมเซ็นรับเงินปันผล นั่นหมายความว่าเซ็นรับเงินยักยอกจากสมาชิกไปให้กับผู้รับของโจรก็คือสมาชิกณวันนี้คือเราพูดดีว่าหลักฐานนำเสนอ ว่าเรื่องหลักฐานครับไอ้ความกล่าวหาไม่มีปัญหาหรอก เราจะมอบให้ทางผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องนี้ก็ส่งกับทางที่อัยการด้วย ชัดเจนนะครับก็เอาว่าผมให้มาวันนี้คือไม่ได้มาเพื่อที่จะมาขัดแย้งหรือขัดเราเนี่ยมีสิทธิ์เสนอหลักฐาน นับแต่วันนี้ผมชื่อบุญถาวรผมจะไลฟ์สดทุกวัน ชี้แจงแต่ละสาขา และจะเอาข้อมูลลงในสื่อโซเชียลหมดว่าแต่ละสาขามีปัญหาอย่างไง และมี2สาขาในอำเภอนครไทยนะครับไม่มีปัญหานะฮะอยู่ตำบลอะไรนะ
กกกระบะ
นะฮะ
กกกระบะ
ปุกกระบังใช่ไหม 2สาขาเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเลย
กกกระ
มันมีปัญหาพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนครับบ้านนาไก่เคียเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายของธนาคารสมาคมนะครับ ปล่อยกู้เกิน 15% เนี่ยรับผิดชอบเองเราไม่ได้เกี่ยวกับน้ำทวน วันนี้เป็นไรครับพี่น้องประชาชนที่จะแกล้งพวกคุณก็แกล้งไป พวกคุณเอาหลักฐานแต่ละอย่างไปให้ตำรวจ ไปสู้ที่ศาล นะฮะ แต่ผมมั่นใจว่าคดีนี้ไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชน 1,000,000%นะคือมันนำสืบได้ว่าเงินมาจากไหนเบิกจ่ายเท่าไหร่ มีการเซ็นรับทุกอย่าง คือวิงวอนนะพี่น้องชาวนครไทยที่รัก ที่เป็นหนี้ธนาคาร นะฮะ บ้านน้ำทวนบ้านนาบัวทุกหมู่บ้านอ่ะกรุณาครับ วิงวอนใช้หนี้เขาเถอะครับ เอาหนี้มาจ่าย แก้ปัญหาง่ายนิดเดียวครับ ถ้าหากสมาชิกเนี่ยที่เป็นหนี้120 ล้านเอามาจ่ายใช่ไหมฮะ บ้านน้ำทวนเนี่ย ตอนนี้มีคนฝากอยู่213 ล้าน เงินจะหายไปในระบบอยู่90 ล้านไปไหน ง่ายนิดเดียว เอาเงินปันผลคำนวณออกมามันจะรู้เลยว่าเงินส่วนหนึ่งของสมาชิกที่ฝากเนี่ย เอาไปจ่ายปันผลตั้งแต่ปี55ถึงปี65ไง สมมติจะแก้ปัญหาถ้าได้เงิน120 ล้านมา ลดเหลือจากที่จ่ายปันผล 10% ต่อปีเอาสัก 2% ได้ไหม เอาเงิน120 ล้านเนี่ยไปให้เศรษฐีที่นี่ยืมได้ไหม 15% อ่ะ ไม่ต้องปล่อยกู้ให้สมาชิก120 ล้าน 15% ได้18 ล้านต่อปี ใช่ไหมฮะ18 ล้านต่อปี10 ปีก็180 ล้าน แก้ปัญหาได้ครับ เพียงแต่ว่าคนที่นี่ต้องเป็นคนดีนะ ต้องมีวินัยคนที่ไม่ใช้หนี้มาใช้หนี้ซะ บางคนเป็นกรรมการ วางแผนล้มธนาคารตอนนี้อยู่ในคุกไม่เอ่ยชื่อใคร เป็นหนี้ของธนาคารเครือข่ายอีกเป็นล้าน ไม่จ่าย ไปร้องกองปราบร้องไปทั่วเลย อย่าลืมนะครับดีไอคอนเขาสั่งไปฟ้องสองผู้ต้องหาบอกว่าโกงกันนะอันนี้ไม่ถึงขนาดว่า มีแสดงข้อความเท็จไหม ล่าสุดนี่มีการจับ นะกรรมการไปสองสาขาคือนาบัวกับน้ำทวนกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน โกงแบบไหนอะ ผมเป็นทนายความมา 25 ปีก็งงว่าโกงแบบไหน หลอกลวงแบบไหนอะ ถ้าโกงต้องมาจ่ายค่าปันผลดิครับ โกงแต่แรกเลยตั้งแต่วันเปิดสาขาปี 2540 เลยอ่ะ นี่คือหลักครับ วันนี้วิงวอนพี่น้องนะฮะไปแก้ความคิดดีๆนะครับ ความผิดทางยาเกิดขึ้นหรือไม่ไม่ได้ขู่นะ อย่างยายคนที่บอกว่าฝากไว้ 1,500 ยืมธนาคารเข้าไป 20,000 เนี่ยไปแจ้งความจับเขาเนี่ยเป็นธรรมไหมครับ ทำไหมไม่เอาเงิน 18,000 ไปคืนเขาหักไว้ 1,500 เนี่ยสาขาไหนนะเงินหงทองอ่ะ โคกเงินทองอ่ะยังมีอีกเยอะ200 บาทก็ไปแจ้งความจับเขา700 บาทก็มี ไม่คิดหรือว่าก่อนที่แจ้งความเขาเนี่ยปี 65เขาปันผลมากกว่า200 บาท น่าอายไหมครับ
กรณี
นี่ฮะหน้านะครับ
คนที่แบบว่าไปฝากเป็นล้านสองล้านอย่างเงี้ยเขาไม่เคยได้ไปกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
อันนี้นะล้านสองล้านต้องมองว่ากรรมการผิดพลาดไหม เอาเงินไปปันผลถามว่า วันนี้แกล้งจับกรรมการว่ายักยอก ไอ้ปันผลไปล้านสองล้านต่อปี 10% คือ 100,000 นะ ใช่ไหมฮะ และเงินตัวนี้คือเงินยักยอกจากกองทุนไปคือธนาคารไปนะ เพราะอะไรครับล่าสุดเงินทอง ผลประกอบการไม่มี ขอ 5% ได้ไหมไม่เอา 10% ทุกที่เลย เงินเก็บไม่ได้เอา 10% สุดท้ายมติขอที่ประชุมสมาชิกยก 10% หมด เงินไม่พอก็เอาเงินฝาก มาลง นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับคือเรามาเนี่ยให้รายละเอียดชัดเจนนะครับจะมอบหลักฐานทั้งหมดให้กับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะส่วนที่ร้องก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณมากครับผู้สื่อข่าวครับ